ค่ะ วันนี้ก็จะมาวรากรสมุนไพรก็จะขอคุยกันเรื่องว่านนะคะ คือจริงๆโดยส่วนตัวแล้วเป็นคนที่สนใจเรื่องว่านตำราว่านต่างๆ ทั้งว่านส่วนที่รักษาโรคแล้วเป็นว่านส่วนที่เกี่ยวกับความเชื่อ นะคะ เป็นความสนใจส่วนตัวที่เรียกได้เลยว่าเข้าขั้นหลงไหลเลยก็ว่าได้นะคะ พอดีว่าวันนี้ <coughs> เดี๋ยวนะคะ วันนี้มีว่านตัวหนึ่งที่เขาออกดอก แต่ว่ากว่าจะถึงเวลาที่จะได้ถ่ายคลิป ปรากฏว่า ดอกบานสวยๆของเขาอะ หุบเรียบร้อยแล้วนะคะ ว่านตัวนี้ชื่อว่าว่านหางช้างนะคะ เดี๋ยวจะพยายาม บังคับขืนใจแบะกลีบเขาออกมาก่อน เดี๋ยวคงจะต้องเสริมรูปให้ดูนะคะว่าดอกเวลาของเขาเวลาบานหน้าตาเป็นยังไง แต่ที่อยากจะบอกก็คือ ว่านหางช้างเนี่ยจะมีการเรียกหมายถึงต้นไม้2ชนิดนะคะ ต้นหนึ่งก็คือ ต้นที่เป็นกล้วยไม้ที่ใหญ่ที่สุดในโลก หรือว่านเพชรหึง จะถูกเรียกว่าว่านหางช้างในกลุ่มของคนทางภาคใต้นะคะ แต่ว่านหางช้างณวันนี้ที่เราเอามานำเสนอจะเป็นว่านหางช้าง ในกลุ่มอีกกลุ่มหนึ่งนะคะ ซึ่งทางภาคเหนือจะเรียกไม้ต้นนี้ว่าต้นมีดยับนะคะ ดูลักษณะเขาจะมีแผ่นใบที่บาง นะคะ แล้วก็ขึ้นมาเป็นลักษณะรูปพัดแบบเนี้ย นะคะ แล้วในกลุ่มของต้นไม้ที่มีลักษณะแบบเนี้ยก็ยังมีอีกหลายชนิด นะคะ ที่แยกกันที่ดอก ลักษณะดอกและสีดอก นะคะ ถ้าเราเห็นลักษณะแบบเนี้ยเราจะบอกว่าเป็นว่านหางช้าง ยังไม่ได้ นะคะ ต้องฟันธงกันที่สีดอก ถ้าดอกออกมาเป็นช่อมีสีขาว อันนั้นคือว่านพัดแม่ชีหรือพัดนางชี ซึ่งเป็นไม้ที่ขยายพันธุ์เร็วแตกหน่อเร็ว แต่สรรพคุณ ถ้าดูจากตำราหลายๆเล่มแทบจะไม่มีความต่างกันเลยกับ ว่านหางช้างนะคะ สามารถใช้กันได้ จนบางทีบางเล่มที่เก่ามากๆอ่ะพูดสลับไปสลับมาระหว่างสองตัวนี้ แต่ก็เอาเป็นว่าถ้าดอกสีขาวเป็นช่อๆนะคะ เดี๋ยวคงจะได้โชว์ดอก ให้ได้ดูอีกทีหนึ่งเป็นภาพนิ่งนะคะ ก็คือว่านพัดแม่ชีหรือพัดนางชี ถ้า ดอกสีเหลือง นั่นไม่ใช่ว่านนะคะ จะเป็นไม้ประดับชนิดหนึ่งซึ่งก็มีกันแพร่หลายนิยมทำเป็นไม้รั้วหรือไม้คลุมพื้น ชื่อของมันก็คือ walking iris นะคะ ซึ่งบางคนเอามาขายเป็นว่านหางช้าง นะคะ แล้วก็อีกตัวหนึ่ง ที่คล้ายกันก็คือว่านดาบนารายณ์ตัวนี้จะเป็นสีม่วงประขาวนะคะ ดอกสีม่วง ซึ่งดอกจะออกยากกว่าทุกชนิดเลยนะคะ ก็ลองเซิร์ชดูในเน็ตดูก็ได้นะคะ เพราะว่าตั้งแต่ เปิดร้านมาจนเท่าทุกวันนี้ก็ยังไม่เคยเห็นดอกจริงๆของเขาสักทีนะคะ แต่ตัวนั้นน่ะมีชื่อเรียกว่าว่านดาบนารายณ์นะคะ ส่วนว่านหางช้างอ่ะเขาจะเป็นสีส้มอมแดงแล้วก็ ออกเหลืองๆส้มๆมาค่ะแล้วก็กลีบข้างในเนี่ย จะเป็นประนะคะ ประเหลือง ส้มประเหลือง คือมันจะเป็นจุดๆคือไม่คิดว่า เขาจะนอนตอนกลางคืนนะคะบานอยู่ดีๆตอนเย็น พอออกมาเป็นอย่างนี้ไปซะแล้ว นะคะ ส้มปะเหลืองแดงปะเหลืองเดี๋ยวคงจะเอารูปดอกตอนที่เขาบานๆเนี่ยเอาไว้ที่หน้าเพจอีกทีเนาะแต่ก็ให้รู้ว่าว่านหางช้างในความหมายนะคะ ที่พูดถึงอะณวันนี้จะเป็นตัวนี้นะคะเพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ที่พูดถึงว่านหางช้างอะให้ถามกันสักนิดนึงว่า เป็นว่านหางช้างเพชรหึงหรือเป็นว่านหางช้างมีดยับ นะคะเพราะว่าสองตัวนี้สรรพคุณจะต่างกันแต่ก็ถือเป็นว่านโบราณที่มีอยู่ใน ตำรา ทั้งคู่นะคะ ทีนี้ประโยชน์ของเขามีอะไรบ้างมันจะมีทั้งเรื่องของสรรพคุณทางสมุนไพรและเป็นเรื่องของความเชื่อนะคะ ซึ่ง ไม่รู้โดยส่วนตัวเราก็เชื่อว่า เรื่องแบบนี้มันมีอยู่จริงนะคะ ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันก็ยังเชื่อว่ามันยังมีอยู่นะคะเอาเรามาพูดถึงส่วนของสมุนไพรก่อน ใบของว่านหางช้างชนิดนี้นะคะเขาจะใช้หมอโบราณจะใช้3ใบ ใช้ใบ3ใบมาทำเป็นยาต้มใช้เป็นยาระบายแล้วก็ยาแก้ ระดูพิการ นะคะในผู้หญิง แล้วก็สรรพคุณที่น่าสนใจอีกอย่างหนึ่งของว่านหางช้างนะคะก็คือใช้แก้โรคที่เกิดจากคุณทางไสยศาสตร์หรือที่เรียกว่าลมเพลมพัดนะคะคือมีความเชื่อกันว่า คนที่เขามีคาถาอาคมต่างๆเนี่ยเขาจะต้องปล่อยของเพราะว่าถึง วันโกนวันพระเนี่ย ถ้าไม่ปล่อยของจะเข้าตัวหรือจะเกิดอาการร้อนจากของที่กระทำกับตัวของเจ้าของเองนะคะก็เขาก็จะปล่อยของออกมา ทีนี้ก็อยู่ที่ว่า ไปโดนใคร ทั้งโดยตั้งใจไม่ได้ตั้งใจเนี่ย ก็จะเกิดอาการต่างๆซึ่งเป็นโรคที่ เกิดจากการถูกกระทำนะคะนี่คือความเชื่อนะทั้งหมดนี้คือความเชื่อ ทีนี้ว่านหางช้าง ช่วยได้ยังไงนะคะเขาบอกว่าต้นของว่านหางช้างอ่ะแก้คุณก็คือคุณไสย อันบุคคลกระทำทางหนังนะคะใบแก้คุณไสยอันบุคคลกระทำทางเนื้อ ดอกแก้คุณไสยอันบุคคลกระทำทางผม รากแก้คุณไสยอันบุคคลกระทำทางกระดูก คือเวลาที่เขาปล่อยคุณไสยกันนะคะ ที่เราจะได้ยินว่าเสกหนังวัวเข้าหนังวัวหนังควายเข้าท้องเสกเนื้อเข้าท้องเสกผมเข้าท้องเสกกระดูกเข้าท้องหรือเข้าตัวอะไรต่างๆเนี่ยเขาก็เชื่อว่า ส่วนต่างๆของว่านหางช้างสามารถแก้ได้นะคะ ย้ำให้ฟังอีกครั้งหนึ่งคือต้นแก้คุณไสยอันบุคคลกระทำทางหนัง ใบแก้คุณไสยอันบุคคลกระทำทางเนื้อ ดอกแก้คุณไสยอันบุคคลกระทำทางผม รากแก้คุณไสยอันบุคคลกระทำทางกระดูกนะคะ แล้วก็มีความเชื่อกันว่า การปลูกว่านหางช้างไว้หน้าบ้านนะคะ จะช่วยเป็นการป้องกันคุณไสยนะคะ แล้วก็ด้วยความที่ใบเขามีลักษณะแบบเนี้ย นะคะสรรพคุณนี้จะเหมือนกันกับว่านพัดแม่ชีเลย ว่าช่วยโบกสิ่งอันเป็นอัปมงคลหรือสิ่งไม่ดีสิ่งชั่วร้ายต่างๆเนี่ยให้พ้นออกไปจากชีวิตหรือออกไปจากบ้าน ก็เลยนิยมปลูกว่านหางช้างหรือว่านพัดแม่ชีเอาไว้ที่ หน้าบ้านนะคะ ตัวเนี้ยถ้าเราไม่ดูแลหรือสนใจกันดีๆสักวันมันอาจจะยิ่งหายากขึ้นไปทุกทีสมุนไพรอะไรก็แล้วแต่ที่มีการใช้ทั้งต้น หรือใช้รากนะคะถ้าเราไม่มีการดูแลดีๆมันจะถูกใช้จนหมดไป แล้วมันก็จะเสี่ยงกับการสูญพันธุ์ แต่ช่วงหลังไม่แน่ใจว่าเขาเริ่มมีการเพาะเนื้อเยื่อตัวนี้หรือยังแต่ถ้าเป็นว่านหางช้างเพชรหึงมีการเพาะเนื้อเยื่อกันแพร่หลายแล้วแต่ว่าตัวนี้มันอาจจะไม่ได้เป็นไม้ประดับที่สวยงามหรือมีไม้ใกล้เคียงที่เป็นไม้ประดับที่สวยงามที่ขยายพันธุ์ง่ายกว่ามันก็เลยทำให้ว่านตัวนี้ อาจจะยังไม่มีการเพาะเนื้อเยื่อการขยายพันธุ์นะคะโดยทั่วไปแล้วจะใช้การแยกหน่อเขาจะมีต้นอ่อนเล็กๆเกิดขึ้นมานะคะ เกิดขึ้นมาที่โคนต้น ของเขานะคะพอโตขึ้นมาพอสมควรแล้วก็เราก็แยก นะคะแต่ว่าช่วงหลังเห็นมีเมล็ด คือติดผลซึ่งนานๆมากเลยเราถึงจะเห็นนะคะก็ลองเพาะเอาไว้ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไง ถ้าติดก็ดีนะคะ ก็วันนี้ก็จะนำเสนอสมุนไพรตัวนี้ซึ่งเป็นสมุนไพรที่ เป็นทั้งสมุนไพรแล้วเป็นทั้งว่านมงคลนะคะที่คนไทย สืบเนื่องความเชื่อ แล้วก็ภูมิปัญญา กันมาอย่างยาวนานนะคะเป็นสมุนไพรที่มีความสับสนในการใช้ในการเรียก มากพอสมควรก็เลยเอามานำเสนอในวันนี้นะคะว่านหางช้างค่ะ ขอบคุณค่ะ